สวัสดีจ้า มื้อนี้สิเอาวิธีการเผาถ่านง่ายง่ายเนาะจ้า สำหรับใช้ในครัวเรือนมาฝากจ้า แบบละเอียดยิบเลยเนาะจ้า ขั้นตอนแรกเราก็ขุดหลุมสำหรับวางถังน้ำมันเนาะจ้า ขุดหลุมเสร็จแล้วก็หาไม้หาฟืนหาไม้น้อยมาสำหรับอ่อยไฟเนาะจ้า แล้วบัดนี้ก็เอาถังน้ำมันน่ะจ้าตั้งวะลง พอเอาถังตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บไม้ ไม้น้อยไม้อ่อยเนาะจ้า ใส่เติมเข้าไปในถัง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไม้ฟืนจ้า เลื่อยให้ได้ตามขนาดแล้วก็ใส่ให้เต็มถังนี้เนาะจ้า จัดเรียงไปเรื่อยๆให้มันเต็มถังเนาะจ้า นี่เนาะจ้า วิธีการง่ายๆแบบนี้เลยจ้า พอเราเรียงไม้ได้เต็มถังแล้วเนาะจ้า ก็เอาฝามาปิดเนาะจ้า พี่น้องสังเกตเทิงฝาถังน้ำมันนี่บ่จ้า มันจะมีจุก จุกนี่ก็ไว้สำหรับระบายควันออกเนาะจ้า ปิดฝาเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาคายไอ้ตรงจุกเทิงฝาจ้า คายสกรู คายให้มันหลวมออกจักหน่อยเพื่อให้ควันมันระบายออกไปได้เนาะจ้า นี่จ้า คายสกรูออกจักหน่อย ปิดฝาล็อกให้เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาจุดไฟจากข้างล่างแบบนี้เนาะจ้า จุดไฟจากใต้ถังเนาะจ้า เพื่อให้มันติดขึ้นไป ลามขึ้นไปในถังเนาะจ้า พอติดดีแล้วมันก็จะมีควันขึ้นแบบนี้จ้ะ พี่น้องสังเกตฝาด้านบนบ่จ้า จุกที่เราเว้าให้ฟังตอนแรกอะจ้ะ ไว้ท่าระบายควันออกแบบนี้เนาะจ้า คันควันมันระบายออกบ่ได้ไฟมันก็บ่ติดเนาะจ้า เพราะว่าถ้าบ่มีออกซิเจนเข้าไปไฟมันก็ดับเนาะจ้า บัดนี้ก็รอเด้อพี่น้อง รอจนว่าควันขาวพวกเนี้ยมันบ่มีแล้วเนาะจ้า ควันขาวมันน้อยลงก็แสดงว่าไม้ฟืนข้างในมันกลายเป็นถ่านหมดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า หลังจากที่มันไหม้หมดบ่มีควันแล้วบัดนี้เราสิเอาดินมาปิดหม้องจุกข้างบนจ้า เพื่อบ่ให้มันมีอากาศเข้าเนาะจ้า เผาเตาหนึ่งแบบเนี้ยคันจั่งครัวเรานี่ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง ก็ประหยัดแก๊สไปได้เนาะจ้า คันผู้ใดมีพื้นที่มีไม้ก็ลองเอาไปเผาเบิ่งเนาะจ้า ควันจะระบายออกข้างบนแบบนี้เนาะจ้า ควันมันเบิดแล้วเนาะจ้า เราก็สิเอาดินมากลบ กลบเทิงด้านล่างเทิงด้านบนเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อบ่ให้อากาศเข้าเนาะจ้า หลังจากนั้นก็มาเปิดฝาเช็กผลงานได้เลยจ้า มาเปิดฝาออกนะจ้า บัดนี้ข้างในก็จะเป็นถ่านพร้อมใช้งานจ้า นี่เนาะจ้า ดับสนิทเลยจ้า บัดนี้ก็เก็บใส่ถุงเนาะจ้า ไว้ถ้าไปดังเตาถ่านจ้า ไว้ถ้าไปดังไฟ อันใดที่มันไหม้บ่ดีเราก็เอาไว้ถ้าเผารอบต่อไปเนาะจ้า อันใดไหม้ดีก็เก็บไว้ถ้าไปใช้งานเนาะจ้า นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆเด้อจ้า เพื่อเป็นการประหยัด ค่าใช้จ่ายในบ้านไปได้อีกทางหนึ่งเนาะจ้า ก็เผาถ่านใช้เองแบบนี้ล่ะจ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า